สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน ในวันนี้เราก็จะมา Review โมเดลนะครับไดโนเสาร์ซอโรพอดอีกแล้วจากรุ่น Safari ltd. Dinosaurs of China นะครับ ซึ่งเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่า มาเมนชิซอรัส นะครับ ซึ่ง มาเมนชิซอรัส เนี่ยถ้าเกิดใครเคยได้ยินชื่อเนาะตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่อยู่กับเรามานานพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์เจ้าเก่าที่อาจจะคุ้นเคยกันบ้าง เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มีลักษณะโดดเด่นก็คือมีลำคอที่ยาวมากๆเลยนะครับ สัดส่วนลำคอของมันยาวพอๆกับช่วงลำตัวและก็หางก็มันรวมกันเลย มาเมนชิซอรัสก็เนื่องจากมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์จากประเทศจีน ดังนั้นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ หรือว่าค่าย Safari ltd. ของอเมริกาเนี่ยก็ได้เลือกมาเมนชิซอรัสนะครับเข้ามาอยู่ในไลน์ Dinosaurs of China นะครับ ซึ่งเริ่มผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมาร่วมกันกับเพื่อนของมันอีกสองตัวนะครับ คือ Therizinosaurus กับ Yangchuanosaurus นะครับ ซึ่งลายนี้เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับกลายเป็นลายที่หายากไปแล้วนะครับของค่ายนี้ เพราะว่าเลิกผลิตไปมาร่วม สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาดูโมเดลตัวนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอกล่าวชื่นชมผู้ที่กำกับดูแลแล้วก็ดีไซเนอร์ของโมเดลตัวนี้นะครับ คือคุณอีไลคิชซึ่งก็เป็น paleoartist นะครับที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งงานภาพวาดของเธอก็ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นครับ เพราะว่าเธอเป็นคนแรกๆที่เริ่มใส่สีสันบนไดโนเสาร์ แล้วก็เป็นคนที่มาก่อนการพอสมควรนะครับ เพราะว่าภาพไดโนเสาร์ในยุคนั้นเนี่ยมักจะเป็นภาพสีตุ่นๆ สีเทา สีเข้มๆนะครับ ไม่น่าสนใจ แต่ว่าคุณอีไลคิชหรือว่าเอเลนอร์คิชเนี่ยก็เป็นคนริเริ่มใส่สีสันที่สดใสให้กับไดโนเสาร์ในช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผม ซึ่งโมเดลค่ายนี้นะครับเนี่ยก็เป็นโมเดลที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับมาเมนชิซอรัสตัวนี้เนี่ยมีความยาวตั้งแต่ช่วงหัวจรดหางนะครับราวๆหกสิบเซนติเมตรเลย ซึ่งก็จัดว่าเป็นโมเดลที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจซอโรพอดเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นซอโรพอดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะครับ ลักษณะท่า pose ของมันเนี่ยจะอยู่ในท่าก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเอี้ยวตัวไปทางขวา หันคอไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็หันคอม้วนตลบกลับมาทางซ้ายนะครับ นี่นี่คือท่าทางการเดินของมันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคอของมันยาวจริงๆเลยนะครับ ทำให้เราสามารถเล่น perspective กับโมเดลตัวนี้ได้พอสมควรเลย และความน่าสนใจอีกหลายๆประการของโมเดลนี้นะครับก็คือ อาลักษณะ สีสันอย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือคุณอีไลเนี่ยก็ได้ให้สีสันกับมาเมนชิซอรัสตัวนี้นะครับค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรก็คือมีลำตัวที่สีออกเทาเขียวนะครับส่วนช่วงท้องจะเป็นออกสีครีมครีมนะครับจากนั้น บริเวณสันหลังนะครับรวมไปถึง ปลายหางเนี่ยจะเต็มไปด้วย pattern ของสีสีดำนะครับสลับผ้าสลับกันเป็นจุดบ้างเป็นลายบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าบริเวณหัวเนี่ยจริงๆมันจะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับคล้ายกับว่ามันกำลังใส่หน้ากากอยู่ <laughs> แล้วก็มีดวงตาสีเขียวประกอบกับช่วง บริเวณจมูกที่สีครีมครีมนะครับ ซึ่งจริงๆโมเดลผมเนี่ยมัน <laughs> สีมันลอกไปพอสมควรเลยที่ได้มาเนาะมันก็มีอายุพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆมันควรจะสีเข้มกว่านี้นะครับบริเวณ หน้าผากแล้วก็หัวของมันเนาะ อีก detail หนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือ ลักษณะของ texture ผิวหนังของซอโรพอดในยุคก่อนๆเนี่ย เราเคยเชื่อกันว่าพวกซอโรพอดเหล่านี้นะครับจะมีผิวหนังเป็นรอยย่นนะครับเหมือนกับผิวหนังของช้างหรือว่าแรด นะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าสัตว์ใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยมักจะมีผิวหนังย่นๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามาพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ยจากหลักฐานที่เราค้นพบเพิ่มเติมนะครับทั้งรอยประทับของผิวหนังซอโรพอดทั้งจากบริเวณตีนและก็ลำตัวเนี่ยทำให้เราทราบว่าไดโนเสาร์กลุ่มนี้จริงๆแล้วมีผิวหนังเป็นเกล็ดขนาดเล็กนะครับเรียกว่า มีความเล็กเหมือนกับเกล็ดของไก่หรือสัตว์เลื้อยคลานมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ช่วยเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อผิวหนังซอโรพอดได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคเรามาดูไล่ดูทีละจุดดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยคือมาดูที่หัวของมันบ้างนะครับหัวของมาเมนชิซอรัสตัวนี้เนี่ย มีความน่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ในช่วงหลายๆปีมาเนี้ยเนื่องจากไดโนเสาร์จีนยังคง ไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับบางครั้งหัวกะโหลกของมาเมนชิซอรัสแม้ว่าจะเจอสมบูรณ์นะแต่ว่า หลายๆพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ได้ใช้หัวของมันนะครับเนื่องจากอาจจะมีปัญหาเรื่องการติดต่อแล้วก็การหล่อหัวกะโหลกนะครับทำให้บางพิพิธภัณฑ์จึงนำหัวของดิโพลโดคัสเข้าไปแปะบนกระดูกของมาเมนชิซอรัสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว หัวของมาเมนชิซอรัสจะไม่ได้มีลักษณะยาวเป็นทรงเหมือนม้าเหมือนดิโพลโดคัสนะครับแต่ว่ามาเมนชิจะมีความเหลี่ยมแล้วก็มีสันจมูกที่โดดเด่นพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาดูที่หัวกะโหลกของเจ้ามาเมนชิซอรัสตัวนี้นะครับ ลักษณะ บริเวณ โพรงจมูกก็จะมีความ สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มีความลาดชันเนาะดูมีความพยายามที่จะปั้นให้เหมือนกับกะโหลกมาเมนชิ ซึ่งผมขอนับถือในความพยายามในยุคนั้นจริงๆนะครับ ภาพน่าจะหายากพอสมควรเลย ต่อจากนั้นมานะครับก็ ลักษณะของรูจมูก ถ้าเกิดว่า ใครติดตาม ข่าวปัจจุบันเนาะรูจมูกของซอโรพอดจะไม่ได้อยู่บริเวณหน้าผากแบบนี้อีกแล้วนะครับ จริงๆมันควรจะมีเนื้อเยื่อมากกว่านั้น แล้วก็ท่อโพรงจมูกก็น่าจะอยู่บริเวณปลายปากนะครับ เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปเนาะ ถัดมาดูที่ลำคอกันบ้างดีกว่านะครับ ลำคอของมาเมนชิซอรัสตัวนี้ค่อนข้างที่จะบางแล้วก็ ยาวเฟื้อยนะครับ สม่ำเสมอกันทั้งลำคอเลย แล้วก็อีกทั้งยังสามารถหักงอได้นะครับ เหมือนกับคอของงูมากกว่าคอของซอโรพอด ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางด้านความเชื่อของเรานะครับต่อไดโนเสาร์ซอโรพอด เพราะว่ามาเมนชิซอรัสเนี่ยจริงๆมันมีกระดูกลำคอที่ ยาวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากคอมันยาวมากๆ บางตัวมีคอถึง สิบเก้า ชิ้น กระดูกคอแต่ละชิ้นเนี่ยจึงมีลักษณะพิเศษที่เรียกว่า cervical rib นะครับ ซึ่งก็แปลคร่าวๆก็คือซี่โครง แต่ว่าเป็นซี่โครงอยู่บนกระดูกคอครับ ซึ่ง cervical rib จริงๆมีในไดโนเสาร์ทุกชนิดเลย แต่ว่าในมาเมนชิซอรัสเนี่ยกระดูกซี่โครงลำคอดังกล่าวนะครับ ก็จะก็จะมีความยาวนะครับ บางครั้งยาวไปถึงไปจรดกับกระดูกคอชิ้นถัดไปเลย เพราะฉะนั้น cervical rib ตัวนี้เนี่ยแหละครับทำให้การเคลื่อนไหวของมาเมนชิซอรัสเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บางประการเช่นกัน อาจจะทำให้พวกมันเคลื่อนคอได้ไม่อิสระเท่ากับเคยเท่ากับที่เคยเชื่อกันเนาะก็ใน มาเมนชิซอรัสตัวนี้จากการที่คอของมันโค้งเป็นงูแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า คอของมันอาจจะหักนะครับ ถ้าเกิดพยายามทำในความเชื่อของเราในยุคนี้เนาะนะครับ ต่อมาก็มาดูที่ส่วนของหลังกันบ้างนะครับ ถ้าสังเกตดูหลังของมาเมนชิซอรัสตัวนี้เนี่ยจะมีความโค้งเหมือนกับภูเขาเลย ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเราดูลักษณะสันหลังจริงๆของมาเมนชีเนาะจะกลายเป็นว่ามันจะลาดลงมากกว่าโค้งเป็นภูเขาแบบนี้นะครับในความเชื่อปัจจุบัน แต่ว่าด้วยความ โบราณเนาะวินเทจหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้เราได้ตรงนี้มานะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างน่าขัดใจพอสมควรเลยคือ เท้าหน้าของมันหรือว่าตีนนะครับ ตีนหน้าของซอโรพอดเนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันเนาะลักษณะจริงๆจะมีทรงเป็นเกือกม้านะครับ แล้วก็ ในกลุ่มพวก ซอโรโพดาหรือว่ายูซอโรโพดาเป็นต้นไปเนี่ยจะ มีเพียงนิ้วโป้งนะครับที่มีเล็บหัวแม่โป้งขนาดใหญ่แหลมๆคมอยู่เพียงแค่นิ้วเดียวเท่านั้นเอง ส่วนอีกสี่นิ้วที่เหลือเนี่ยจะลดรูปนะครับจนทำให้ไม่มีเล็บอยู่บริเวณนั้นเลย เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องเนี่ยควรจะ ปรับเท้าหน้าของมันให้ มีความเป็นเกือกม้ามากขึ้น แล้วก็บริเวณนิ้วนิ้วหัวแม่โป้งเนี่ยควรจะเป็นเล็บแหลมๆเพียงนิ้วเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนิ้วเรียบๆนั่นเองนะครับ และต่อมาเลยมาดูที่ขาหลังกันบ้างดีกว่า ผมขอ ชื่นชมที่ ตัวขาหลังเนี่ยได้ทำลักษณะเป็นรูป ทรงหยดน้ำนะครับ ซึ่งถูกต้องตามความเชื่อของเราใน ซอโรพอดเลย แต่ว่าสิ่งที่ ยังต้อง ยังไม่ตรงตามหลักฐานจริงๆ คือนิ้วของมันนะครับ เล็บของซอโรพอดบริเวณขาหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเอียงไปข้างๆ แล้วก็เฉียงไปข้างๆ แล้วก็มีเล็บเล็บเล็บที่หนึ่งนะครับยาวและใหญ่ที่สุดตามด้วยสองและสาม มีแค่สามนิ้วเท่านั้นเองที่มีเล็บนะครับ ส่วนอีกสองนิ้วเนี่ยจะไม่มีเล็บ นะครับ เพราะฉะนั้น เป็น จุดที่เรียกว่าเป็นจุดตายของโมเดลไดโนเสาร์สมัยก่อนเลยก็ได้นะครับ ที่มักจะทำตีนของซอโรพอดเนี่ยเหมือนกับตีนช้างหรือว่าตีนกิ้งก่านะครับ ซึ่งตีนของซอโรพอดเนี่ยจริงๆมีความ โดดเด่นนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดเลย ต่อมาที่หางนะครับ ผมชื่นชอบที่หางของมันเนี่ยมีความไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ มีลักษณะโค้งลงเหมือนกับหางมาเมนชิซอรัสจริงๆด้วยนะครับ อันนี้จัดว่าโอเคเลยบริเวณหางเนาะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆที่กระดูกก้นนะครับ หรือว่า ischium เนี่ย ตรงนี้จะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงมันดูเป็นแท่งขึ้นมามุมฉากขึ้นมาเลยนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็ ไม่ไม่ควรจะโดดเด่นขนาดนี้นะครับ แล้วเหมือนกับว่าที่ใต้ ใต้ท้องของมันเนี่ยจะขาดกระดูก pubis ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเรียบเลยจริงๆ ถ้าดูที่ ภาพจำลองไดโนเสาร์เนี่ยจริงๆควรจะเห็นร่องรอยของ pubis ที่ปูดขึ้นมาด้วย แต่ว่าเราไม่เห็นในโมเดลตัวนี้นะครับ แต่ว่า ischium นี่ ชัดจริงนะครับ เป็น signature ของคุณอีไลเลยนะก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล คร่าวๆเนาะของความถูกต้องที่เปลี่ยนไปของมาเมนชิซอรัสตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยก็ มาเมนชิซอรัสก็มีชื่อเสียงมาจากภาพยนตร์ The Lost World JurasicPark นะครับ ซึ่งมันได้ออกมาโชว์ตัวอย่างอลังการ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เราได้รู้จักมันนะครับ เจ้ามาเมนชิซอรัสก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ มีความโดดเด่นมากๆใน เชิงของ Anatomy นะครับ ที่แทบจะไม่ซ้ำกับไดโนเสาร์กลุ่มอื่นๆ แล้วก็ด้วยความที่มันคอยาวนะครับ โมเดลตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาวางเล่น Perspective ได้หลากหลายมุมจริงๆนะครับ ทำให้เราเนี่ยมี ลูกเล่นในการจัดท่า pose ของโมเดลตัวนี้ได้ค่อนข้างดีเลย นะครับ ซึ่งเวลาเอาไปวางกับพวก Sauropod Vintage นะครับของค่าย Safari เนี่ยมันก็ค่อนข้างกลมกลืนพอสมควรนะครับ โอเคนะครับสำหรับโมเดลตัวนี้เนี่ยถ้าให้เทียบสเกล ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า เต็มสิบน่าจะได้สักหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ลักษณะความรู้ของเราที่มีมากขึ้นนะครับ ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับซอโรพอดเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกปี แต่ถ้าเกิดว่าให้ในสเกลของโมเดลวินเทจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด หก หรือ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าค่อนข้างตรงตามหลักฐานในยุค เก้าสิบ พอสมควรเลยนะครับ โมเดลนี้ เนื่องจากมีขนาดใหญ่เนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะเก็บมัน เพราะว่าด้วยความที่มันตัวใหญ่นะครับ โมเดลซอโรพอดปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากอาจจะมีปัญหาเรื่อง packaging การขนส่ง แล้วก็เรื่อง น้ำหนักแล้วก็วัสดุที่แพงขึ้น ก็เลยทำให้หลายๆค่ายเนี่ยเริ่มเลี่ยงที่จะทำไดโนเสาร์ซอโรพอดขนาดใหญ่นะครับ ถ้าทำก็จะทำออกมาไม่บ่อย อย่างเช่น ค่าย บางค่ายอย่างอย่างอย่างเช่นแม้แต่ Safari เองในปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะออกซอโรพอดขนาดใหญ่ที่มีลำตัวยาวเกินกว่า สี่สิบเซนติเมตรอีกแล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างน่าเสียดายเพราะว่าไดโนเสาร์ซอโรพอดเนี่ยควรจะ มีลักษณะ ความใหญ่โตนะครับ แล้วก็โดดเด่นเหนือกว่าไดโนเสาร์กลุ่มอื่นๆ เวลาวางใน shelf ก็จะทำให้มันดูสง่างามมากๆ แต่ว่า หลังๆมาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าโมเดลไดโนเสาร์ซอโรพอดขนาดใหญ่หายากขึ้นจริงๆนะครับ เพื่อเน้นย้ำพอยที่ผมกล่าวว่าโมเดลไดโนเสาร์ซอโรพอดปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะครับ นี่คือ proof ของผมนะครับ ทีนี้เราจะลองเทียบมาเมนชิซอรัสตัวนี้นะครับกับโมเดลพาตาโกไททันนะครับของค่ายเดียวกันเลยนะครับ คือค่าย Safari นี่แหละนะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ หรือปี สองพันยี่สิบสอง พาตาโกไททันเนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์ที่เรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเราเลยนะครับ มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน กับมาเมนชิซอรัสตัวนี้นะครับ น่าจะมีไซส์อยู่ที่ประมาณถ้าเกิดเป็นมาเมนชิซอรัสไซส์ปกติไซส์เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตันนะครับ ซึ่งจริงๆมันควรจะกลับกันใช่ไหมครับพาตาโกไททันเนี่ยมันควรจะตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เพราะว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะครับ ลำตัวยาวประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เมตรนะครับ ส่วนมาเมนชิซอรัสเนี่ย ไซส์ปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดสังเกตเห็นสเกลของมันนะครับพาตาโกไททันเนี่ย มีลำตัวยาวเพียงแค่ประมาณสองในสามของโมเดลมาเมนชิซอรัสเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆมันควรจะสลับกันใช่ไหมครับ จริงพาตาโกไททันเนี่ยควรจะใหญ่เท่า เท่านี้นะครับ หรือว่าเท่าๆกับมาเมนชิซอรัสเลย ซึ่งก็เป็นน่าเสียดายนะครับ เพราะก็อย่างที่กล่าวไปก็คือปัจจุบันเนาะปัญหาด้านค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แต่จริงๆมันก็พอจะมี ทางแก้ปัญหานะครับ ก็คือทำโมเดลซอโรพอดยุคใหม่เนี่ยควรจะแก้ปัญหา packaging ด้วยการหั่นหัวหั่นหางนะครับ แล้วก็ทำเป็นส่วนประกอบเอามาประกอบกัน จะได้ม้วนหางม้วนม้วนหัวได้ แล้วก็เก็บในกล่องขนาดเล็กได้นะครับ แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ก็ตามเนาะ ซึ่งผมคิดว่า หลายๆค่ายก็น่าจะเริ่มทำแล้วนะครับ อย่างเรบอนะครับกับดิโพลโดคัสตอนนั้นเนี่ยหางงอได้หัวงอได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น ตัวต่อไปใน Review ตอนต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ Patagotitan ไปแล้วเนี่ย ลองมาเทียบกับโมเดลรุ่น โอ จี ของค่ายนี้กันบ้างนะครับ ก็คือค่าย Safari ltd นี่แหละ แต่เป็น Carnegie Collection นะครับอ่า เทียบกับ Carnegie Collection Brachiosaurus ตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่มีอีกตัวหนึ่งด้วย อ้าว อันนี้คือ Carnegie Collection Diplodocus นะครับ จะสังเกตเห็นว่า Sauropod รุ่น Vintage เนี่ยก็อย่างที่กล่าวไว้เนาะมันอยู่ด้วยกันเยอะๆ แล้วมันสวยจริงๆนะครับ แล้วก็มันดูสไตล์มันก็เข้ากันด้วยนะครับ ผมโคตรคิดถึงโมเดลไดโนเสาร์แบบไซส์ใหญ่ๆนะครับ Sauropod มันต้องทำไซส์ใหญ่ๆไงมันจะได้ โดดเด่นกว่าไดโนเสาร์ตัวอื่นๆใน shelf ซึ่งควรจะเป็นแบบนั้นพอ Sauropod ไซส์ใหญ่เอามาย่อหรือสเกลเล็กเนี่ยมันเลยดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันดูไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆนี่สมัยก่อนเนี่ยเขาใจป้ำมากเลยครับทำแบบไซส์ใหญ่นี่เลย แล้วก็เผื่อใครไม่ทราบเนาะโมเดล Brachiosaurus ของ Carnegie หนึ่งเก้าแปดแปด ตอนนี้เนี่ย นะครับ จะปรากฏตัวใน JurasicPark สาม ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ผมมีนะครับ เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า point ของผมเนี่ยมันชัดเจนจริงๆนะครับน่าเสียดายที่โมเดลสมัยใหม่ไม่ค่อยจะทำออกมาแล้ว แต่มีอยู่ค่ายหนึ่งที่กล้าทำนะครับคือ Collecta นั่นเองนะครับหรือโมเดล Mamenchisaurus เหมือนกันด้วยนะครับค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็ล่าสุดเนี่ย Ruyangosaurus นะครับตัวใหญ่จริงตัวนี้ ผมกำลังรอจังหวะสอยมาทั้งสองตัวเลยนะครับติดตามกันต่อไปได้ โมเดลตัวนี้ก็ปัจจุบันค่อนข้างหายากแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีที่ได้ ตามล่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ได้สำเร็จนะครับแม้ว่าจะใช้เวลาพอสมควรก็ตามเนาะนะครับก็ปัจจุบันหายากแล้วถ้าเกิดใครที่ยังสนใจมาเมนชิซอรัสตอนนี้ก็สู้ๆนะครับ <laughs> ยังไงผมก็ยังคงแนะนำโมเดลตัวนี้นะครับสำหรับสาย collector วินเทจนะครับรุ่นใหญ่เนาะ โมเดลตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ควรพลาดในคอลเลกชันจริงๆนะครับกับโมเดล Mamenchisaurus จาก Safari ltd Line Dinosaurs of China นั่นเองนะครับ โอเคเนาะสำหรับ Review ในวันนี้นะครับ ก็ขอ สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีโมเดลตัวนี้อยากจะอวดในคอมเมนต์หรือว่ารู้จักกับโมเดลตัวนี้มาก่อนก็อย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ และ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง MR. DinoDigger ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้บ๊ายบาย